ครับ หลังจากฝนตกครับ ออกหมายเหมือนเดิม หมายก็หมายปลาสวายครับ ได้สองตัว ไซส์ประมาณ ตัวนี้น่าจะประมาณ 5 โลครับ ตัวนี้ 5 โล นี่น่าจะ 7 โลครับ 7 กิโล รวมไปก็เกือบ 10 กว่าโลครับ สองตัว 10 กว่าโล ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เอาทีเดียวเป็นอาทิตย์เลยครับ ไม่ต้องออกหมายอีก ได้สองตัววันนี้ ปลาสวาย พอดีได้กับข้าวเป็นอาทิตย์ครับ ปลาสวายสองตัว โอเคครับ ขออนุญาตทำปลาครับ